ลัคนาราศีกรกฎ ทำสามเรื่องนี้ได้ภายใน สี่สิบห้า วันนี้ จะอยู่รอดปลอดภัยสำเร็จแถมรวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ มีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เพราะว่าช่วงเวลา นี้นะครับก็คือ สิบห้า มีนาคมไปแล้วถึง ยี่สิบสาม เมษายน ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันครับ ดาวอังคารโคจรปะทะกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูกัน และปะทะอยู่ในเรือนมรณะเลยนะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เป็นเรื่องที่ต้องบอกต้องพูดต้องเตือนครับ แต่แน่นอนไม่ต้องห่วง อาจารย์จะบอกทางแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามนี้ใน สี่สิบห้า วันเราก็จะรอดและรวยมากครับ เมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มข้อแรกกันเลยครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะและก็การงานเราครับ ไปรออยู่ในเรือนมรณะที่ สิบห้า มีนา แล้วเจอดาวเสาร์ด้วยครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการทำงานนะครับ การทำธุรกิจ จะทำสิ่งใดให้รอบคอบ ให้ระมัดระวัง ตรวจสอบให้ดีนะครับ ไม่ประมาทในงานนะครับ แล้วก็ไม่ก้าวร้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานนะครับ งานคืองานเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว นิ่งสงบสยบได้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆแบบเนี้ย ก็ให้รู้ว่ามีสิทธิ์จะเจอได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดียังโคจรโดดเด่นในเรือน การงานได้ราชาโชคนะ เพราะฉะนั้นก็จะเจอแต่ก็จะผ่านได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่นิ่งหลุกหลิกไม่รอบคอบก็จะผิดพลาดเกิดความเสียหาย เดี๋ยวจะพาตกงานไปซะ ก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบไม่ระมัดระวังจะลงทุนอะไรตรวจสอบให้ดีนะครับ หรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหา งานช่างงานซ่อมงาน service งาน เป็นหมอผ่าตัด โอ้จะมีเคสผ่าตัดมาเยอะเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นดี แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำเนี่ยก็ต้อง เรียกว่าอดทนหน่อยนะครับ ยิ่งดาวการงานไปเจอดาวเสาร์ไงต้องอึดถึกทนอยู่แล้ว จะมีงานมากงานยากงานเยอะเข้ามาท้าทายมา ให้เตรียมตัวเตรียมใจนะ ว่าเราทำได้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนทางแก้ก็คือ จัดโต๊ะทำงานใหม่ก็ได้นะครับ เป็นการปรับฮวงจุ้ยใหม่อ่าก็จะช่วยได้ และไม่อยู่เป็นเป้านิ่งอ่าเช่นคนที่ทำงานการตลาดการขายนี่เขาไม่นิ่งอยู่แล้วไง อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าคนนั่ง officer ทำงานติดโต๊ะ สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศเนี่ยโหบอกเลยจะมีงานเข้ามาเยอะเพราะนั้นก็ต้อง ไม่นั่งติดโต๊ะมาก เช่นกลางวันตอนเที่ยงเงี้ยปกติกินในออฟฟิศเลยเพราะร้อนแต่วันนี้ไม่ได้นะ ต้องออกไปกินข้างนอกไปกินที่โต๊ะอื่น ลุกเข้าห้องน้ำไปตรงนั้นไปตรงนี้บ่อยๆหน่อยนะไม่จำเป็นต้องอยู่ติดโต๊ะมาก อันเนี้ยก็จะเป็นการดีนะครับ ก็จะช่วยได้นะหรือถ้ารู้ว่าจะมีงานอะไรหนักๆยากๆเข้ามาช่วงนี้ก็เปิดใจ พร้อมนะหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อ่าเขาก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับเราได้นะครับและทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักไม่ไฟติ้งอะไรมากมายเนี่ยก็จะดีนะครับ ต่อมาครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย ปุตตะก็หมายถึงลูกบริวารทีมงานลูกน้อง ดาวลูกน้องไปเจอคู่ศัตรูในเรือนมรณะมีเกณฑ์จะมีคนลาออก หรือมีคนลูกน้องเจ็บป่วยลูกน้องลาพักร้อน กำลังคนไม่พอก็เตรียมกำลังคนสำรองไว้นะครับหรือทะเลาะกับลูกน้องก็แปลว่า ต้องพูดจากันดีๆอ่าหรือสั่งงานเสร็จก็ไปก็แยกย้ายหรือสั่งงานผ่านออนไลน์หรือดาวการงานเราเป็นมรณะเนี่ยทำผ่านออนไลน์เยอะๆก็จะเป็นการดีหรือใครที่ทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะดูโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับนะมรณะก็มีดีนะอ่า นะแล้วก็เรื่องลูกน้องต่อมาก็คือพยายามคุยเสร็จแล้วแยกย้ายนะอย่าไปคุยนานอย่าไปนั่งด้วยกันนานนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ไม่ผ่านทำงานไงหรือบางทีลูกน้องตุกติกจิกเงินจิกทองคดโกงเราเราก็ต้องมีกล้องวงจรปิดคอยตรวจสอบวางระบบให้ดีๆอ่าอันนี้ก็จะผ่านได้นะครับในเรื่องของลูกน้องทีมงานนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องลูกเราเราก็ต้องค่อยพูดค่อยจาพูดจากันดีเราเป็นพ่อก็ให้แม่คุยเราเป็นแม่ให้พ่อคุยอะไรแบบนี้นะครับใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ในห่วงช่วงเวลานี้จะทะเลาะจะมีปัญหากันได้อ่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องอยากจะฝากเรื่องลูกนะครับหรือบางทีก็ช่วงนี้ต่างคนต่างอยู่หน่อยก็ได้นะครับ คุยเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปหรือคุยผ่านโลกออนไลน์แทนก็จะไม่ค่อยทะเลาะไม่ค่อยมีปัญหาอ่าแล้วก็ใช้เหตุผลกับลูกคุยกันดีๆนะก็จะผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับหรือบางทีลูกก็ไม่เป็นอะไรมากแค่เรียกว่า เรียนเยอะงานเยอะงานหนักต้องสอบเป็นช่วง final พอดีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะอ่าเพราะนั้นก็ให้รู้ไว้ข้อแรกนะ ข้อที่สองครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นตัวแทนเรื่องหุ้นส่วนความรักคนรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักเมื่อไปเจอคู่ศัตรูและยังอยู่ในเรือนมรณะด้วยเนี่ย ก็ต้องประคับประคองครับระวังแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยอ่าเอาใจแฟนเยอะๆไม่ใช่เอาใจเราเองนะครับอย่าเอาแต่ตัวเองเป็นหลักไม่ได้ช่วงเวลาแบบนี้พูดจากันดีๆนะก็จะผ่านได้ ใครมีโลกหลายใบเนี่ยระวังเจ้าชู้ระวังไม่รอดโดนจับผิดโดนเช็คบินนะครับอืมหรือมีเกณฑ์จะทะเลาะตบตีกันก็ได้อะเพราะเป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุอยู่แล้วดาวอังคารกับดาวเสาร์เพราะนั้นถ้าพูดจากันดีๆก็จะรอดถ้าพูดจากันไม่ดีก็ระวังกันด้วยนะของมีคมอะไรอย่ามาใกล้ไม้ใกล้มือ นะถ้าเป็นคนโสดก็ไม่ต้องรีบเลยช่วงเวลานี้ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะคุยคุยไปก่อนตั้งใจทำมาหากินไปก่อนเพราะถ้ามีช่วงเวลาเนี้ยไปเจอคนมีเจ้าของมาหลอก มาเทเรามาได้เราแล้วก็ทิ้งเราอะไรแบบนี้หรือสุดท้ายกลายเป็นฆาตกรมาฆ่าเรา โอ้โหได้หมดเลยนะ เพราะว่าเราก็เห็นข่าวอยู่แล้วนะโอ้โหรักกันดูดีดูภาพภายนอกสวยงามแต่ใน ลึกๆแล้วโอ้โห จิตใจเขาเป็น ซาตานอย่างนี้ก็ได้เป็นปีศาจถึงขั้นกับลงไม้ลงมือได้ก็นี่ไงเสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรกำเริบวุ่นวายมันก็ ตีความว่าถ้าเป็นความรักก็ไม่ดีไงจะไปเจอคนใช้ความรุนแรงซาดิสโอ้โหไปกันใหญ่เลยแล้วนั้นคนโสดก็ต้อง เรียกว่าไม่มีคู่อยู่เป็นโสดแต่ก่อนจะดีกว่านะครับส่วนคนมีคู่ก็ให้ดูแลประคับประคองก็จะผ่านกันได้นะ ข้อสามครับ เมื่ออังคารเสาร์นั้นคู่ซุ่มซ่ามคู่อุบัติเหตุใช่ไหมแล้วอยู่ในเรือนมรณะด้วยเพราะนั้นฝากเรื่องการเดินทางการขับรถนะครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ออกได้ก็จะเป็นการดี อ่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นได้ง่ายทั้งอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่นะแต่จะมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยถ้าพื้นดวงมีดาวคู่นี้อยู่แล้วมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดแต่ถ้าพื้นดวงไม่มีก็ไม่เกิดก็ได้หรือเกิดก็เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถึงได้บอกนะถ้าอยากจะดูเจาะลึกมันก็ต้องไปจองคิวดูดวงกันนะครับแต่ไม่เป็นไรอันเนี้ยอาจารย์ก็ทักก็บอกกันก่อนไงเมื่อฟังแล้วเราก็จะได้อ๋อเฮ้ยขับรถมีเกณฑ์หลงไว้อ่ะก็เช็คเส้นทางให้ดีจะได้ไม่หลงกลางคืนก็ไม่ต้องออกเมาก็ไม่ต้องขับขับเดี๋ยวไปเฉี่ยวไปชนโดนตำรวจจับตำรวจเป่าก็ไม่ดีอีกนะครับ มันก็ดูแลสุขภาพมากๆด้วยในช่วงนี้นะครับเพราะว่า อังคารเสาร์ในเรือนมรณะเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายกระดูกฟันเอ็นผิวหนังข้อต่อ สันหลังทับเส้นประสาทเนี่ยช่วงนี้จะไปยกของอะไรหนักๆเลยมันจะเป็นได้ง่ายหรือกินกาแฟก็เบาๆหน่อยกาแฟก็ทำลายกระดูกนะครับ นะแล้วผู้หญิงก็จะเป็นมดลูกรังไข่เต้านมไมเกรนอะไรพวกนี้อีกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเรื่องราวของสุขภาพเกี่ยวข้องกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพดีๆออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะรอดหรือ ไปหาหมอตามแพทย์สั่งอ่าอันนี้ก็ได้แล้วก็ฝากเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางเรื่องการขับรถอย่าหัวร้อนใครมาหาเรื่องเราเราไม่ต้องไปสนใจนะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานอย่างเดียวหรือขับรถถูกกฎจราจรไว้ก่อนนะครับหรือใครไม่ถูกกฎใครมาเบียดเราเราก็ให้อภัยบ้างอะไรบ้างนะครับช่วงนี้เบาได้เบานะเราก็จะผ่านก็จะรอดได้นะครับตรงนี้ และแน่นอนครับอันนี้คือทายแค่ดาวสองดวงนะครับแต่ถ้าดูแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดเนี่ย แอดไลน์มาได้เลยนะครับอาจารย์จะดูพื้นดวงสิบดาวจรอีกสิบแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือ ไอ ดี ครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับค่าครูเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ทำตามที่ไลน์บอกเนี่ยรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาเรียกว่ารวดเร็วแบบสุดๆครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์ก็เสนอแนะเรื่องการทำบุญในช่วงดาวแรงครับบริจาคเลือดสังฆทานยาปล่อยสัตว์สร้างโรงพยาบาลเครื่องผ่าตัดศัลยกรรมและล่าสุดอาจารย์มีกิจกรรมบุญครับร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้เลยนะครับจะเป็นเรื่องอะไรฟังตามนี้ได้เลยครับ และช่วงนี้อาจารย์เกรทเทวาครับเปิดรับเจ้าภาพครับฝากดวงแผ่นทองพร้อมเครื่องพิธีบวงสรวงบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบ วี ไอ พี ครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่ครับดาวพุธปะทะราหูไม่พอนะครับยังมีดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อีกด้วยนะครับจึงขอทำพิธีขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยประทานทรัพย์สมบัติบันดาลโชคการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคพยันอันตรายนะครับการค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีอำนาจสมหวังในความรักแถมยังป้องกันคุณไสยคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเราได้ด้วยนะครับการเรียนการสอบก็ได้ผลดีเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นปางประธานทรัพย์เห็นมือไหมครับเนี่ยมีคำว่ารวยครับเราจะได้รวยกันไงครับตรงนี้ อ่าและถ้าอยากจะทำไม่ยากเลยครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้าครับอ่าแล้วก็ทักว่าฝากดวงท้าวเวสครับ แล้วหลังจากนั้นสามารถที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะได้ทำแผ่นทองดวงให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาได้เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ถึงเวลาอาจารย์จะทำชุดบวงสรวงให้เลยนะครับมีภาพส่งให้ดูอย่างแน่นอนจุดประทัดดังเฮงรวยครับวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านรับทรัพย์เฮงเฮงรวยรวยครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ